ตำรวจทำหน้าที่ตามกฎหมายตั้งกล้องสุ่มตรวจผู้กระทำผิด แล้วมีกลุ่มตรวจสอบมาไลฟ์พูดจา ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ทำได้แต่ต้องอยู่ในกรอบให้เกียรติซึ่งกันและกันไหมอันนี้เป็นการตั้งคำถาม อย่างที่ว่าไปนี่แหละ ลักษณะถ้าฟังดูข้อมูลเหมือนไปไม้เบื่อไม้เมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือทำคลิปในลักษณะแบบนี้มาหลายปี
เป็นประเด็นที่ผมก็เพิ่งรู้นะ ว่ามีกลุ่มคนเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานแบบ ไลฟ์การทำงานของตำรวจตามด่านตรวจต่างๆเหมือนลักษณะว่ามาจับผิดหรือกดดัน ในทำนองนั้น
ค่ะ
ได้ทราบว่ามีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักรบด่านเถื่อน มีสมาชิกในพื้นที่ต่างๆจำนวนมาก มักจะไลฟ์เฟซบุ๊ก การทำงานของตำรวจตามด่านและวิพากษ์วิจารณ์ รูปแบบการตั้งด่านในด่านอันในเฟซบุ๊กตัวเอง แล้วมีคนติดตามได้ข่าวว่าเป็นล้านนะ
ก็คือเหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมากับตำรวจอะค่ะ เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ผมก็เดี๋ยวตรวจสอบดูฟังอาจต้องให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนี่มันยังไง เดี๋ยวตรวจสอบเรายังไม่ยืนยันหรอก เอาเป็นว่าตำรวจส่วนหนึ่งก็มีการไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทมาไล่เขาแบบนี้ ขณะที่มีตำรวจบางนาย
คือให้ความเคารพยำเกรงกลุ่มนักรบด่านเถื่อน
เมื่อวานนี้ ท่านผู้ชมไปดูภาพ อยากดังเดี๋ยวจะให้ return part 6เขาโพสต์คลิปขณะตำรวจนายหนึ่งกำลังตั้งกล้องสุ่มตรวจผู้กระทำผิดความเร็วบนถนนสายเอเชียขาขึ้นช่วงพรหมบุรีสิงห์บุรี แล้วเกิดเหตุการณ์มีคนมาไล่ นี่ฮะ
ลมมันแรงลมมันแรง
แล้วจู่ๆตำรวจคนนี้เนี่ยมีอาการเหมือนเซ แล้วล้มฟุบลงไปดูเถอะ
นี่เขาเตรียมออกหมายนะเนี่ยเขาเตรียมออกหมายนะ
ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่าน
เขาเตรียมออกหมายนะขนาดวันนั้นนะน้องบุญนำเดินมาถ่ายเฉยๆ
แม่ลูกพ่อแม่
โอ้ยของหลวงพังเอา โอ้ยลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ลมมันแรงลมมันแรง
ลมแรงลมแรงของหลวงพังนะ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอย่ามานั่งดีๆ
ว่าข้าสิปานก่อนดีไหมครับ
อย่ามานั่งดีๆ
นี่มีเสบียงแล้วในถุงก็มีเสบียงหมดแล้วนู่น
เอาผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
เป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่าน่ะแจ็ค
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะผมช่วยได้นะ
ทำไมชักงั้นน่ะ
บอกผมได้นะ
แกจับแกดีๆหน่อยแก
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
แกรู้สึกว่าแขนจะไม่มีแรง
เป็นไรคะเป็นไรหรือเปล่าคะ
ให้ผมช่วยไหม
ไม่มีแรง
ไม่ต้องนะไม่ให้ผมช่วยนะโอเค
ระวังล้มค่ะดีๆดี ระวัง
ลุกไม่ได้แล้วลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
ทำไมแขนแกเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ให้ผมช่วยเถอะ
โรงเรียนโรงพยาบาลด้วยบอกเรียกโรงพยาบาลด้วย อะไรนะ
อย่าจับกล้องอย่าจับกล้องเดี๋ยวมันล้มมาผมประคองให้มา
คิวกินนั่งนานอ่ะ
นั่งนานไม่เหยียดแข้งเหยียดขามั่ง
เป็นเหน็บเป็นเหน็บ
หาผู้บังคับบัญชาดูหน่อยผู้บังคับบัญชา
ต่อมาเนี่ยตำรวจจราจรละแวกนั้น ก็ประสานรถพยาบาลมาจุดเกิดเหตุและประกองขึ้นรถพยาบาล ท่านผู้ชมฮะ จุดที่น่าสนใจก็คือทราบต่อมาว่า หมอบอกเลือดซึมในสมองและสมองบวม ขณะที่เจ้าตัว ไม่มีประวัติเรื่องความดันสูงนะครับท่านผู้ชม หมอแจ้งว่าอาการเกิดจากความเครียดทำให้ความดันขึ้นสูงจนแขนขาอ่อนแรง
แล้วก็เส้นเลือดในสมองแตกค่ะแต่ว่าเลือดเนี่ยออกไม่เยอะนะคะ
แพทย์เนี่ย
ให้นอนที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีดูอาการค่ะ
ล่าสุดอาการก็น่าจะปลอดภัยนะ
แต่ว่าหมอยังไม่ให้ใครเข้าเยี่ยมเพราะว่าความดันยังสูงอยู่
หวังว่าอย่างนั้น ความดันยังสูง ตำรวจนายนี้ฟังจากรองผู้กำกับสืบโรงพักพรหมบุรีสิงห์บุรีบอกว่าตำรวจคนนี้ชื่อดาบตำรวจสุภมิตรพวงประเสริฐ
ค่ะท่านเป็นผบ.หมู่งานจราจรโรงพักพรหมบุรีค่ะขณะกำลังปฏิบัติงานมีกลุ่มที่ใช้ชื่อว่านักรบด่านเถื่อนนี่แหละมาไลฟ์ตอนที่ดาบสุภมิตรกำลังตั้งกล้องดักจับความเร็วอยู่
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ติดป้ายชื่อ
คือยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงแต่ว่าลืมติดป้ายชื่อไปค่ะกลุ่มนั้นก็เลยไลฟ์ต่อว่าการปฏิบัติงานถามว่าจริยธรรมวินัยตำรวจมีไหมไม่มีป้ายชื่อเป็นตำรวจหรือเป็นอะไร
พอเดินหนีก็หาว่ากลัว โดยที่ดาบสุภมิตรไม่ได้ตอบโต้ก็ทำงานต่อ กลุ่มที่มาไลฟ์ก็ถามจี้จนทำให้ดาบสุภมิตรเครียดถูกกดดันความดันขึ้นกระทันหัน แล้วก็อย่างที่บอกไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าเกิดความเครียดความดันขึ้นสูงแขนขาอ่อนแรง
เส้นเลือดในสมองแตกแต่ยังเลือดเนี่ยออกไม่เยอะอะค่ะ
นั่นแหละฮะคือเปรี้ยลงไปเลยฟังเสียงรองผู้กำกับสืบพรหมบุรี
เขาเรียกกลุ่มเขาตั้งตัวเองว่าเป็นกลุ่ม นักรบด่านเถื่อน มาหาไลฟ์สด โทษตำรวจตลอดเนี่ยทีนี้เมื่อเช้ามันก็มาไลฟ์สดพี่มิตรไอ้คนยิงกล้องแกลืมติดป้ายชื่อไปใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้มันก็ไปจี้ว่าทำไมไม่ติดป้ายชื่อเป็นตำรวจหรือเปล่าประมาณเนี้ยมันก็บอกคุณ เหมือนแบบมันก็ไลฟ์แล้วก็พูดไปอ่ะแบบคุณมีจริยธรรมมีวินัยตำรวจไหม
อืม
ไม่ชื่อไม่ใช่ตำรวจหรือเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแกก็ไม่พูดไม่ตอบโต้อะไรแกก็ทำงานต่ออย่างนี้จนแกคงแบบเครียดอะสะสมอะ
ครับ
คือมันก็จี้อะ
ครับ
จนแก heat stroke อะแบบความดันขึ้นสูงอะหมอที่โรงพยาบาลหมอก็บอกว่าน่าจะเกิดจากแบบความเครียดแล้วก็ความดันโลหิตทำให้ความดันขึ้นสูงความดันขึ้นสูงแบบทันทีอะแล้วซึ่งขึ้นสูงมากเลยแล้วทีนี้ก็ทำให้แขนขาอ่อนแรงแบบเป็นอาการ heat stroke อะตอนเส้นเลือดสมองแตกแต่เลือดออกไม่เยอะดูก็นอนรอดูอาการอยู่ก็รักษาตามอาการไปก็ไม่เคยมีอาการอะแล้วก็ไม่พอ
อืม
เหมือนแบบปกติก็ไม่เป็นแต่นี้พอเหมือนแบบน่าจะโดนกดดันมากแล้วก็แกก็เลยคิดมากเครียด
อ๋อ
อายุ 49 ปีเท่านั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้มีโรคประจำตัวหรือไม่ประกันใดแต่ตำรวจก็ระบุว่าเขาไม่มีประวัติความดันนะ
ไม่เคยมีประวัติความดันสูงมาก่อนค่ะแต่เป็นเพราะถูกกดดันแล้วเครียด
ขณะที่อย่างที่ว่าไปเนี่ย ทางเพจต้องขออนุญาตอยากดังเดี๋ยวจะให้รีเทิร์นเขาพาดหัวเขาบอกนำเรียนพิทักษ์หนึ่งผบ.ตร.และผู้บังคับบัญชา ตำรวจทำหน้าที่ตามกฎหมายตั้งกล้องสุ่มตรวจผู้กระทำผิด แล้วมีกลุ่มตรวจสอบมาไลฟ์พูดจา ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ทำได้แต่ต้องอยู่ในกรอบให้เกียรติซึ่งกันและกันไหมอันนี้เป็นการตั้งคำถาม อย่างที่ว่าไปนี่แหละ ลักษณะถ้าฟังดูข้อมูลเหมือนไปไม้เบื่อไม้เมาใช่ไหม
ใช่ค่ะคือทำคลิปในลักษณะแบบนี้มาหลายปี
ล่าสุดมีคลิปหนึ่งเหรอ มีคลิปหนึ่ง
ค่ะ
ไหน
นั่งนานไม่เหยียดแข้งเหยียดขามั่ง
อ๋อพาขึ้นรถพยาบาลไปเมื่อสักครู่นี้ คือตอนนั้นอย่าไปคิดว่าจริงหรือเปล่า
ใช่
แต่จริงๆถ้าเราดูอาการยังไงก็จริงนะ
คนไลฟ์ ค่ะ
ดูตอนที่เซลงไปอ่ะ คือตอนแรกเหมือนกับเสียหลักใช่แต่ครั้งที่สองเนี่ยหมดสภาพแล้ว
ผ่านนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่าน
แล้วก็ยังมีเสียงบอกไม่เกี่ยวนะ
เราก็แซวว่ารีบตั้งกล้องอย่าให้กล้องล้มประมาณว่ากล้องกำลังสุ่มจับตรวจคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะตรวจรถอยู่
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอย่ามา